ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคัน เป็น Toyota REVO เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นแม็กยางยี่ห้ออะไรคะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแม็กกับยางที่จะใส่กับ Toyota REVO นะคะ เป็นแม็ก TE37 ขอบ 18คูณ9นิ้ว ออฟ 06รู139 เป็นสีดำเงาหยอดขาวนะคะ เป็นงานของ KM งานของนากมลนะคะ มาพร้อมยางโตโยไทยรุ่น ST3 ไซส์ 265/60 R18 ด้วยลวดลายยางก็จะเป็นดอกลูกศรนะคะ ช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนที่สำคัญยังเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะสำหรับ Toyota REVO ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นแม็ก TE37 ขอบ 18คูณ9นิ้ว ออฟ 06รู139 เป็นสีดำเงา เลเซอร์สีขาวนะคะ เป็นล้อของ KM นะคะ ส่วนยางเป็นยางโตโยไทยรุ่น ST3 ไซส์ 265/60 R18 สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota REVO มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Thai สวัสดีค่ะ